วันนี้นะคะก็เป็นวันวันเกิดมา พูดแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้ แล้วปีนี้คือแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยนะ ทุกคนวิปครีมมันเละว่ะ แต่งหน้าไงให้สวยอะไหนบอกสิ น้องโบก็หมดหนทาง ฮัลโหล อยู่ไหน อ้าวโทรศัพท์ใครอะ
ใคร
เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอวะ เงิน เฮ้ย อันนี้โบอัดคลิปอยู่นะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้อยู่กับคุณบิววราพรด้วยในสายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ FaceTime ก่อน
สวัสดีค่ะ
เปิดกล้องดี
อุ้ย sister I
Hi คือแบบ long time no see นะ
I show you นะ นี่ ผม
What about that คือจะบอกว่าตอนเนี้ย วันเนี้ยคือ เฮ้ย ไปย้อมเหรอ เฮ้ย คิวอ่ะ ดูดีอยู่นะ ก็โอเคอ่ะ จะบอกว่าวันนี้เป็นวันวันวันนี้เป็นวันก่อนที่โบจะเซอร์ไพรส์มามาพรุ่งนี้ คือโบเนี่ยไม่มีอะไรอะไร คือตอนนี้โบกำลังจะวางแผนนะคะ ว่าพรุ่งนี้คือโบอ่ะไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นโบก็จะทำการวางแผนว่าโบอ่ะจะให้อะไรมา ซึ่งโบคิดว่าโบจะให้เงิน แต่ก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งแหละทุกคน เป็นแบบเงินที่มีคุณค่าทางจิตใจมันอาจจะไม่ได้มากมาย แต่ว่ามันก็เป็นเงินที่แบบโบทำงานเก็บหอมรอมริบมา แล้วก็อยากจะมอบให้แม่โบ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังประชุมกับโบอยู่นะคะเตรียม
คือเหมือนแบบเหมือนแบบมันเห็นโบอัดไม่ได้อะเข้าใจปะ
นะคะ เราจะแบบว่าจัดธีมนะคะ แล้วก็เราจะแบบรีบจัดรีบเลิกนะคะงานเลี้ยงโบบอกว่าโบจะให้เงินม้า
เออโบจะให้สักประมาณจำนวนหนึ่งอะเออ
แต่ว่าแผนแผนของเจ๊คืออะไรบ้างอ่ะฟังแผนเจ๊คือโบจะเป็นฝ่ายจัดลูกโป่งโป่งแล้วโบก็ทำ
เจ้แต่ว่าโบลงโบลงคลิปเนี้ย วันที่ยี่สิบเจ็ดนะเจ้รู้ปะ
เจ๊ไม่ต้องเออเจ๊ไม่ต้องเล่าอะไรหมดก็ได้โบจะลงในฝ่ายของโบเพราะโบไม่มีคลิปลง
ตัดได้ยังไงอะ
คนตัดโบคนตัดโบมันแบบสุดอะเข้าใจปะ
แจ้พรุ่งนี้เจ๊จะหลอกให้ม้าไปไปถ่ายคลิปกับเจ๊นะแล้วโบให้น้องๆเอามาจัดงานเลย
เออโบก็สั่งการอยู่บนเนี้ยแหละโบลงไปแค่ช่วงเดียว
แล้วเจ๊ไป ไปถ่ายงานนะเป็นลืมแบบว่าม้าช่วยถ่ายงานหน่อยอะไรเงี้ยโอเคแผนตามนี้
เออ
ก็คือแผนของโบก็คือแค่โบมาทำเค้กให้หม่าม้าแล้วก็แล้วก็ถือเค้กใส่ชุด พี พี อี แล้วก็ถือเค้กลงไปให้หม่าม้าตัดแล้วตัดพอตัดข้างในมันก็จะเป็นเงินแค่นั้นแหละ
เพราะว่าที่ให้เงินต้องบอกก่อนว่าไม่รู้จะให้อะไร
ใช่
เพราะว่าแม่เคยบอกไว้ว่าแม่ชอบเงิน
ใช่แม่ชอบเงินแม่เรา
<laughs> มาพูดจริงนะมาบอกว่าโบจะให้อะไรมาไม่ต้องนะมาเอาเงินอย่างเดียว ใช่มาบอก ก็เลยแบบอ่ะเอาเงินก็ได้ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าโบกักตัวด้วยไงมันเลยทำอะไรมากไม่ได้แจ้บอกว่าจะให้ใส่ชุด พี พี อี แล้วก็ลงไปร่วมงานก็แบบเกรงใจอ่ะมันไม่มันไม่มันไม่สบายใจไงโอเค ทุกคนแค่นั้นแหละก็แผนก็เป็นแค่นี้
โอเคเจอกัน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าบ๊ายบาย
บาย
โอเคค่ะทุกคนแผนการก็จะประมาณนี้คือโบเหงามากทุกคนรู้ว่าคือมันมันก็ตอนเนี้ยคือทำงานเสร็จแล้วเว้ยแล้วก็ก็คือมีทีวีนะมีทีวีนะมีอินเทอร์เน็ตนะมีทุกอย่างนะแต่มันแบบ คือมันไม่รู้ว่าทำอะไรเข้าใจปะ
แต่ไม่ได้พูดพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าแบบอยากมีแฟนหรืออะไรนะ คือก็อยากมีแต่ว่ามันไม่รู้จะทำอะไรอะทุกคนเข้าใจปะเนี่ยวางแผนแม่เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะดูซีรีส์อะไรด้วยคือมันเป็น feel แบบ
เป็น feel อยากออกอะเข้าใจปะอยากออกไปข้างนอกอะแต่ว่าไม่ได้อยากแบบงงถ้างงก็คืองงเดี๋ยวคนตัดแล้วส่งฟุตนี้ให้จะบอกว่าขออวยยศให้คนตัดนะคะคนที่ตัดอยู่นะคะคนตัดตัดออกเลยนะคะอวยยศแล้วก็ห้ามไปสืบนะคะว่าคนตัดโบคือใครเพราะว่าคนนี้เนี่ย secret มากนะคะบอกเขาว่าอัดวันนี้แล้วก็ของานมะรืนคือได้เลย ดีมากเลยนะคะ
ใครที่ไปสืบแล้วแย่งตัวคนตัดโบนี่โบกระทืบเลยนะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตฟุตใหม่นะคะคือวันนี้ก็วางแผนกันประมาณนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอพูดเรื่องแผนอีกทีนึง
แผนคือหนึ่งหนึ่งคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะซื้อของมาทำเค้กแล้วก็ให้แจ้กดเงินเอาเงินมาซ่อนในลูกโป่งแล้วก็สั่งลูกโป่งไปแล้วเดี๋ยวให้น้องพนักงานจัดการลูกโป่งตรงกลางสวยๆแล้วแค่นี้เลยแล้วเราก็ใส่ชุด พี พี อี ลงไปลงไป Happy Birthday มาแค่นี้ไม่มีอะไรเลยโอเคจบ
The next day.
Good morning world ทุกคนดู แดดแรงมากดู อยู่ไม่ได้แล้วตรงเนี้ย ย้าย ก็คือ I want to say good morning to everybody วันนี้นะคะก็เป็นวันวันเกิดมาก็คือวันนี้วันเกิดแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้แปรงฟันยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเลย อะไร ไม่เอาไม่เอาอะไรเลยลุงน้อยก็คือจะมาเคาะห้องตอนเช้าแล้วก็จะถามว่าจะเอาอะไรไหม แต่เราไม่เอาอะไรเลยนะคะวันนี้เราจะสั่งข้าวเข้ามากินแล้วก็ ประมาณแบบสายๆก็คือจะมาทำเค้กเซอร์ไพรส์มาม่าแต่เป็นเค้กที่แบบกินไม่ได้แต่ว่าจะแบบหลอกแกว่าแบบให้ตัดเค้กแต่เค้กข้างในจะเป็นเงิน
คือเราไม่รู้จะให้ของขวัญอะไรทุกคนเพราะว่าเราอยากจัดนู่นจัดนี่ให้แต่เราไม่สามารถไปอยู่ในไปไปอยู่กับแกได้แบบนานๆเนี่ย
เพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่ได้ออกจากห้องนี้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะแจ้ก็คือจัดจัดแจงให้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาวางแผนกันอีกทีตอนนี้คือกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะดิฉันขอสั่งอะไรเข้ามากินก่อนแล้วตอนนี้คือยังไม่ตื่นทุกคนมันประมาณแบบเก้าโมงอะแต่ว่ามันร้อนอะมันอยู่ไม่ได้อะตรงนั้นอะ
ก็คือม่านเนี่ยมันต้องติดสุดท้ายของการเออเราต้องตกแต่งก่อนแล้วเราติดม่านสุดท้ายซึ่งมันฉุกละหุกที่เราต้องมากักตัวเพราะเราก็ไม่รู้เราจะเป็นโควิดเราก็เลยต้องเข้ามาอยู่ก่อนก็เลยแบบไม่ได้ติดม่านแล้วจะให้เขามาติดตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วด้วยเพราะว่าเรากักตัวอยู่
อืม วันนี้อยากกินอยากกินอยากกินก๋วยเตี๋ยว กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะขออนุญาตกินข้าวก่อนแดดคือแบบ แดดคือทำร้ายมากทุกคนดู โอ้ นี่ นี่ใส่พริก แล้วก็คนคนคน แต่พริกมันน้อยไปอ่ะ สีมันดูน่ากลัวนะแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอะ
A few moments later.
เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาพี่สาวก่อน
ว่าไง
อยู่ไหน
พารากอนทำไม
เจ๊โบคุยกับกี้แล้วว่าว่าถ้าเกิดว่ามีเค้กก็ให้ให้เขาซ่อนเงินให้เลยได้ไหม
ไม่ได้
คืออะไรอ่ะ โอ้ยอยากออกไปบ้างวะ
รับข่าว
เหมือนเหมือนคอไปให้มันแบบอวดชีวิตตัวเองตอนที่อยู่ข้างนอก จะคิดแผนยังไงอ่ะ
หรือไม่ก็เอาอันเนี้ยแล้วก็ทำเป็นวิปครีมนะก็ทำเป็นแบบว่าอันนี้เอาออกมาใช่ไหม
เออแล้วแจ้เอากล่องให้โบไง
เนี่ยต้องให้ต้องให้หมอมืออาชีพคิดอีกแล้ว ต้องให้แบบ
งั้น งั้นเจ๊เอากล่องให้โบแล้วแล้วโบฝากกี้ซื้อวิปครีมกับผลไม้แค่นั้นอะ thank you นะแจ้
เฮ้ยคือแบบว่าเป็นแผนที่คิดสดๆเลยนะ
เราก็ไม่รู้เนาะว่าเราแบบสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเนาะตอนนี้ก็คือแค่รอพี่สาวมาบ้านแค่นั้น นี่นะคะพี่สาวเราเนี่ยมาถึงที่เลยเฮ้ยเอาขึ้นมาดิ เงินน่ะเงินเงินอย่าหายนะกี้นะอย่าอุบอิบนะโอเคขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนนี้ก็คือเดี๋ยวได้เลิกงามยามดีแล้วเดี๋ยวเราจะทำเค้กกัน ทุกคนคือทำไมชีวิตมันเหงาจังวะ ชีวิตคือแบบอยากมีสังคมอะเข้าใจปะคืออยากมีสังคมในการทำงานนะคะลุงน้อย ใส่แมสละ ไหน ลุงน้อยให้อะไรมาไม่ใส่แมสนะเดี๋ยวจะโดนให้อะไรมา
ไม่มีเวลาไปซื้อ
อ้าวน้องสาวเกิดทั้งที
เอาอะไรวะเนี่ย
นี่ให้ทายโบให้อะไร
ฮะ
โบให้อะไรให้ทาย
ขนมปังไหม
อย่างม้าชอบอะไร
สร้อย
ไม่
มาม่า
มาชอบเงิน <laughs> และนี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีประมาณนี้และนี่คือเงินสดนะคะเดี๋ยวเราจะซ่อนลงไปในนี้นะคะจะบอกว่าปีนี้ไม่มีอะไรมากนะคือแบบเราก็ทำงานมาเยอะเนาะคือคือมันไม่ได้ว่าแบบว่าเราให้ค่ากับวันเกิดหรืออะไรเงี้ยด้วยเงินหรืออะไรแต่ว่าก็แค่อยากแบบอยากให้เขารู้ว่าเออลูกโตแล้วแบบแบบไม่ต้องเป็นห่วงลูกเออลูกแบบสามารถทำงานแล้วก็เลี้ยงเขาได้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่แบบอยากให้เขาเห็นก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก พูดแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้แล้วปีนี้คือแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยนะเราจะมาทำเค้กให้คุณแม่ ว้าว นี่แหวกออกมาแล้วเฮ้ยทุกคน คือเจ้มันฉลาดวะอันนี้ขออวยยศขอกินหน่อย อืมอร่อยว่ะหลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาเงินสดก้อนนี้นะคะ ใส่เข้าไป ต้องมัดหนังยางป่าวะ ไม่ต้องหรอก อืมคือคือทำทุกอย่างที่พูดอะทำตรงข้ามหมดเลย นี่เรายัดเฮ้ยเจ้มันฉลาดว่ะ เนี่ยยัดเข้าไปแบบนี้ ทุกคนวิปครีมมันเละว่ะ แต่งหน้าไงให้สวยอะไหนบอกซิไหนบอกน้องโบหน่อยซิว่าน้องโบจะสามารถทำให้เค้กก้อนนี้มันสวยได้อย่างไร น้องโบก็หมดหนทาง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไปเชื่อที่ไหนวะเนี่ย
แช่เย็นให้หน่อยเดียวน้อย เอ้ย
เอาไปบ้านโน้นแล้ว
เราฉีดนิดนึง
เฮ้ย
แต่ไม่ได้กินไง เราไม่ได้กินอยู่แล้ว นี่อ่ะฉีดบุ๊กฉีดรอบๆจานให้ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยว รอคุณบิววราพลอยเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยคิวใส่ชุด พี พี อี แล้วก็ไปละ นี่และอันนี้นะคะจะเป็นลูกโป่ง นี่ลูกโป่งสวยมาก มาม่าเห็นปะเนี่ย เออเนี่ยจะเห็นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> จะบอกว่าเอาจริงๆแล้วเชื้อในร่างกายของโบตอนเนี้ย <laughs> คือมันเหมือนจะเป็นเชื้อตายแล้วเพราะว่ามันหลายวันแล้วแต่ว่ามันก็เพื่อความปลอดภัยก็คือต้องกักตัวแหละถ้าเกิดว่าใส่ชุด พี พี อี อย่างเงี้ยมันก็ปลอดภัยปลอดภัยมากๆเลยแหละคือแบบถ้าโบลงไปก็คือไม่ได้มีใครเป็นอันตรายอะไรเพราะว่าชุด พี พี อี มันก็คือกันเชื้อโรคอยู่แล้วก็เลยอยากให้ทุกคนสบายใจนะคะว่าแบบแบบคิดว่ามันชัวร์มากๆเลยแบบเออตกลงกับแจ้ว่าเออเดี๋ยวจะลงไป ก็ประมาณนั้นค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยอะอยากลงไปแล้วอะเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาพี่ชายก่อนพี่ชายหายไปเลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนอ้าวโทรศัพท์ใครอะ
ขอใคร
ฮัลโหลนี่ใครคะบาสหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อขอโทษค่ะ
เฮียมันเปลี่ยนเบอร์แล้วอะแต่ไม่รู้มันเปลี่ยนเป็นเบอร์ไหนอะคือโบโทรหาคนเนี้ยประมาณสองรอบแล้วอะ
โบ
พี่บุ๊กอยู่ไหนอะ
ไม่บอก
ทำไมเซอร์ไพรส์อะไร
มาซื้อของแป๊บนึงแป๊บเดียวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวโดนด่าอีกเดี๋ยวช้าที่สุดในครอบครัวนี้เต่าที่สุดเดี๋ยวก็โดนด่าอีก
ซื้ออะไรให้แม่ <laughs> จริง ก็จริง
นะ
ก็ครอบครัวเนี้ยช้าอย่าเพิ่งซื้ออะไรอยากรู้
ไม่บอก
เอ้ามาเซอร์ไพรส์อะไรโบด้วยอ่ะ
มาถอนเงินอยู่มาถอนเงินที่ธนาคารอยู่สิบล้านเขากำลังโทร
เจ็ดสิบล้านเนี่ยคุณคุณมุกเป็นอย่างนี้จริงๆนะโบกำลังอัดคลิปอยู่เฮียซื้ออะไรให้แม่
ทำไมมันเป็นอะไร
เอ้าก็อยากรู้อ่ะ
มันทำไมต้องเป็นความลับอะก็แค่อยากรู้ว่าแม่จะได้อะไรบ้าง
ตอนนี้ก็คือแบบหนาแน่นมาก นี่ถุงมือก็มีคือตอนนี้โบใส่ประมาณสามชั้น ซึ่งโบจะหายใจไม่ออกแล้วตอนนี้โอ้ ไหนเค้กโบเฮ้ยทำไมเค้กมันละลายหมดแล้ว ก็คือตอนนี้นะคะ เราคุยกันเล่นๆว่าเอ๊ะเรามาลองตรวจกันไหมว่าแบบ
เออ ใช่
ว่ามันจะยังขึ้นอยู่ไหมสองขีดเดี๋ยวเราจะลองตรวจตอนนี้กี่วันแล้วนะประมาณสิบกว่าวันแล้วนะ
สิบ สิบหกสิบเจ็ดวัน
<coughs> ใช่
สิบเจ็ด เลยผิดด้านเปล่าอ๋อถูกแล้ว
ผิด แต่มันน่า มันน่าจะจางแล้วว่ะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะเฮ้ยดูนี่ไม่มีแล้วว่ะขีดเดียวแล้วว่ะแสดงว่าแบบบอกว่าเชื้อมันน่าจะตายแล้วจริงๆแต่ว่าบอกว่าเชื้อมันแบบเหมือนเหมือนเชื้อที่มีอยู่ในร่างกายมันไม่สามารถแพร่ได้เหมือนเหมือนครั้งแรกๆอะเนาะเหมือนเชื้อมันตายแล้ว
ใช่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 
เนี่ยอ่ะพี่นินโชว์บอกว่าชัวร์เนี่ย ตอนนี้ก็คือไม่ขึ้นแล้วนะคะ เย้ รอดว่ะเรารอดแล้วว่ะ
รวมกันเป็นสองอยู่ดีคนละขีด
เออ เอ
Happy
แม่เข้ามาเร็วๆ
อะไร
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ให้ทายคนไหนโบ
อ่ะเร็วๆแม่เร็วๆไปใส่แมส
หน้ามันโคตรเหมือนอะ
เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หน้าเหมือนแม่มากเลยอ่ะ
อุ้ยมาแล้วเหมือนกันมากเลยอ่ะแล้วดูแว่นดิ
Happy birthday to
ใส่เลย
ปัดเอานะปัดเอาปัดเอา
you เอ้ ย
ปัดเอาปัดเอาอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานเอาเด้อ
สามตัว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 
เออเฮ้ปีนี้อายุครบหกสิบแล้วครับ
เฮ้ยยัง
โอเค
มามารู้ป่ะว่าโบอัดคลิปด้วยแล้วคอนเทนต์ของโบคืออะไรรู้ป่ะทำเค้กให้มามาทำเองนี่มามาต้องกินด้วย
นี่
ไม่น่าเงียบตั้งแต่เช้าเนี่ย
เออทำเค้กให้มามาอยู่
อ่างั้นเป่าอ่าเป่าอันนี้ก่อนเป่า
ปีนี้ไม่มีอะไรมากอยาก ดี ไอวาย
อธิษฐาน อธิษฐานไป
Happy birthday to you
Happy birthday เย
เค้กให้มาพูดอะไรหน่อยถึงวันเกิดปีนี้ดีใจไหม
้
โอ้โห คือเซอร์ไพรส์แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะมาใส่รู้ไหม
แล้วดูชุดแต่ละคน
แม่พูดว่าอะไรบ้าง
ชุดแต่ละคน
บิวบิวบอกว่าม้าเมียบาชวนไปกินไหนเปล่ามันบอกว่าเห็นมานั่งกินข้าวกับเมียมันสองคน อ้าวเมื่อเช้ามันร้อง Happy Birthday ให้มาไม่ใช่เหรอมันบอกว่าร้องอะไรร้องก็ร้องไม่จบ
มาบอกว่ามาต้องเข้าไปในบ้านเปิดเพลง Happy Birthday ให้ให้ตัวเอง
โอ้โห
เล่าเล่าของตัวเองด้วยดิ
ทำไม
บิววันอังคารวันอะไรบิวบอกว่าอะไรล่ะ
อ๋อแกน้อยใจมากอันเนี้ย
ไม่แม่ถามบิวว่าเฮ้ยบิววันอังคารวันอะไร
แล้วมันอยู่มันอยู่อย่างเงี้ยมันนอนอยู่อย่างเงี้ย
เออแล้วบิวบอกว่าวันอะไรนะแม่บอกวันเกิดแม่ไงบิวบอกว่าอะไร
อุ้ยเกิดอะไรตอนนี้
เออ
ยุ่งกันไม่มีเวลาหรอกมาย้อนหลังแล้วกัน
ไม่
ไปเลยกูหิ้วกระเป๋าขึ้นข้างบน
ไม่แต่รู้ป่ะตอนที่บิวเล่นโทรศัพท์มึงถ่ายคลิปอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เด้ เด้โอ้ยโอ้ย
ตัดเค้กเรียบร้อยเย้ ตัดดีๆนะระวังเจอเลยนะ
ตัดตรงไหน
ตัดตรงไหนก็ได้
อุ้ย
ปลายแท่ง
พอแล้วแก้พอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวมันจะขาด
พอแล้วเป็นพิธีพอเป็นที่ที่พอ
มันไม่ลงนะนี่
โอเคลงไป
ไหนไหนไหนเอามือแหวกดิ
เจอ
มือมือ
เดี๋ยวมันขาดนะ
อะไรขาดเหรอ
อะไรอยู่ข้างใน
อุ้ยอะไรอยู่ข้างในเงิน
เฮ้ย
ของใคร
บ้า
โอ้โห
ดูมาดูมา
Happy birthday มาม่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
แม่
ก็ขอบคุณที่ดูแลโบมาจนถึงอายุ
สิบห้าก่อนมาเป็นสาว
เราบอก
ก็ขอบคุณที่ดูแลเงินเนี้ยไม่ได้แบบมีค่าอะไรมากมายแค่อยากจะแบบว่าให้มามารู้ว่าเออลูกๆโตกันหมดแล้วอยากให้แบบว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คืออยากให้มามาเห็นว่าลูกๆโตหมดแล้วแบบว่าเออสามารถเลี้ยงดูมามาได้แล้วแล้วก็แบบรักมามาก็มามาช่วยทุกอย่างเลยแล้วก็ทำให้มีวันนี้ก็อยากตอบแทนมามาเล็กๆน้อย
บ้วย บ้วยจะเก็บไว้กับตัวนะฝากพี่ชาย
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
ๆไม่รู้
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
ใช่จริงเหรอ
มามาเห็นแล้วมามาไม่รู้หรอ
ยิ่งต้องบำรุงเขาให้มากขึ้นไปกว่าเดิมด้วย
นั่นก็คือหมอเสง
แต่ว่าก็บำรุงเองทุกวันนะ
ด้วยอะโวคาโดไฮกวน
ไม่ว่าของขวัญจะเป็นอะไร
ไม่ข้างในมีอะไรช่วยดิางในมีอะไรแน่นอน
ข้ จะให้แบบพอคาดหวังแล้วมัน
มันก็เหมือนเวลาเฮียพูดอะของโบอะข้างในมีอะไรข้างในมีอะไรนี่ข้างในมีอะไรแน่นอน
แล้วมันแย่ไง
เอาสิ อะไร
เชฟ
เอ้ย
อุ้ยโอ้ยบาสบิวโบ
ได้
ว้าวพอดี
โอ้ยบาสสุดยอดเลยว่ะนี่ของขวัญมาม่าของแจ้คืออะไร อะไรวะเครื่องนวด
เครื่องนวดขา
เย้
ไม่เห็นม้าชอบนั่งดูหนังคนเดียวช่วงนี้ไงมันเหมาะกับม้าเขาบอกว่าเท้าเนี่ยเหมือนแบบเส้นของเท้าเป็นจุดชีพจรทั้งหมดเลย
ใช่
ก็เลยคิดว่าเออเครื่องนวดเท้า
ดีแล้วนวดนวดด้วยกัน
นวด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 
อ่ะให้น้องๆอวยพร
ขอน้อง
โอ้ย
มีอะไรก็โทรหาตลอด
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อย่าคิดมากน้องรักพี่
เรากอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดได้ไม่เป็นไร
โอ้ยรักรักรักเออโอ้ยน้องหนา โอ้ยจังหวะนี้ได้
อ่าอวยพร
มาม่าค่ะขอให้มาม่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
อะไรอ่ะ
โอ้ยโสมโสม
นะ สมสม
โสม
สมุนไพร
ขออนุญาตปิดคลิปใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์นะคะ
ตามมา
รักปะหมา บ๊ายบาย
แล้วถ่ายถามคนได้ไหม